สุดยอดลูกกตัญญูดาราหนุ่มดังให้เงินคุณแม่ฉลองวันเกิดเป็นล้าน หล่อรวยแถมกตัญญูสุดๆ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับนิกกี้ ณฉัตร จันทพันธ์ เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลายด้าน ทั้งการแสดงพิธีกรนักร้อง ด้วยความขยันทำงาน ทำให้หนุ่มนิกกี้ประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปย์คุณแม่ในวันเกิดเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนั่นเอง โดยนิกกี้เผยโมเมนต์น่าประทับใจนี้ นาทีเซอร์ไพรส์คุณแม่ผ่านช่องทาง ติ๊กต็อก นิกกี้ ณฉัตร โดยให้คุณแม่เลือกระหว่างของที่อยากได้กับของในกระเป๋าที่ตนเตรียมไว้ให้ คุณแม่ได้เลือกของที่นิกกี้ได้เตรียมไว้ให้ นิกกี้ได้ทยอยหยิบเงินออกมาถามคุณแม่เรื่อยๆว่าเอาอีกไหม คุณแม่บอกว่าเอาอีก จนครบที่นำมาให้พอดี จนนิกกี้ตกใจว่ารู้ได้ไงว่าใช่เท่านี้ นอกจากนี้นิกกี้บอกว่าจริงๆเงินนี้เป็นเงินที่เคยให้เขา เขาฝากเล่นหุ้นได้กำไรมา สี่หมื่น บาท แล้ววันเกิดเดี๋ยวจะไปอังกฤษ จะไปเที่ยวแบบสบายใจ วันที่ สิบเจ็ด เราอยู่อังกฤษก็เลยเพิ่มให้เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะจ๊ะ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ทีนี่ ดอท คอม